โชคดีมากเลยที่วีซ่าท่องเที่ยวที่ก๊อฟได้มาเนี่ยเป็นวีซ่าที่ไม่ติดเงื่อนไขหรือ condition ชอบที่นี่ชอบเมืองชอบอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะที่เราจะสามารถอยู่ที่นี่ได้นานขึ้นขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อน
อืม
แล้วลองมาดูก่อนมาอยู่ก่อนว่าเอ๊ะพอมาอยู่แล้วมันบางคนก็อาจจะ culture shock ก็ได้พอมาถึงแล้วรู้สึก homesick อยากกลับบ้านเลยไม่อยู่ต่อก็ได้ถ้าขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนมันก็ยังแบบถ้ามาแล้วไม่ชอบก็ยังกลับได้
จะทำยังไงบ้างในการเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวเนี่ย
อืม โอเค
มาเป็นนักเรียน
ตุ๊ดซิดนีย์ค่ะ
ระหว่างที่พี่เฟ่กินข้าวไปเดี๋ยวก๊อฟขอเล่าไปเลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ก็ก๊อฟก็มาที่นี่เนาะด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็โชคดีมากเลยที่วีซ่าท่องเที่ยวที่ก๊อฟได้มาเนี่ยเป็นวีซ่าที่ไม่ติดเงื่อนไขหรือ condition ว่าห้ามเปลี่ยนวีซ่าเมื่อมาถึงที่นี่
อืม
นะครับก็เลย พอเที่ยวไปได้ประมาณสักเดือนกว่าๆพี่เฟ่ รู้สึกแบบชอบที่นี่ชอบเมืองชอบอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะที่เราจะสามารถอยู่ที่นี่ได้นานขึ้นก็คือการเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวมาเป็นนักเรียนนั่นเอง
อืม อืม
พอดีว่าที่บ้านก๊อฟที่ไทยอะครับทำธุรกิจอาหารมาเป็น10 ปีเลยพี่เฟ่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะเรียนในด้านนี้ไปเลยเผื่อว่าวันหนึ่งเรากลับไปพัฒนาธุรกิจที่บ้านให้มันมีความต่อยอดให้เป็นสากลมากขึ้น
อืม
นะครับก็เลยเลือกเรียนเป็นคอร์ส Cookery เป็น Commercial Cookery นะครับแล้วก็ต่อด้วย Diploma Hospitality ซึ่งคอร์สนี้ก็ใช้เวลาเรียนประมาณ2ปีนิดๆครับส่วนเรื่องเอกสารเนาะพูดถึงเรื่องเอกสารในการใช้ขอเปลี่ยนจากท่องเที่ยวเป็นนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นเลยทั่วๆไปก็คือเป็นเหมือนกับที่ขอวีซ่าท่องเที่ยวเลยนะครับก็จะมีพวกพาสปอร์ตพวกทะเบียนบ้านอะไรต่างๆพวกนี้เนาะเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็แน่นอนว่าต้องติดต่อทางโรงเรียนซึ่งก๊อฟเองก็ใช้บริการกับเอเจนต์ให้เอเจนต์เขาติดต่อโรงเรียนเพื่อ
อืม อืม
ออก หนังสือ offer letter ให้นะครับแล้วก็เอกสารต่างๆพวก COE ต่างๆอย่างเงี้ยครับพี่เฟ่แล้วก็
อืม
ให้เอเจนต์เขาเขียนพวก GTE ให้ด้วยอย่างเงี้ยครับก็สิ่งที่ก๊อฟต้อง
ค่ะ
provide ให้กับทางเอเจนต์ในการเขียน GTE ก็คือพวกรูปถ่ายต่างๆเพราะว่าเหมือนกับเราต้องการให้ทาง
อืม
immigration เนาะเห็นว่าข้อมูลที่เรามีส่งให้เนี่ยมันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อปิดรอยรั่วช่องโหว่ต่างๆให้
อืม
ไม่อยากพลาดเนาะให้มันเปลี่ยนแล้วก็ให้มันผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับในเคสของก๊อฟเนี่ยก๊อฟสปอนเซอร์ตัวเองนะครับก๊อฟก็ใช้ตัว
อืม อืม
Bank Certificate
ค่ะ
ของธนาคารเอ่ยชื่อได้เนาะธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งตอนแรกก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อ่า
ใบ Bank Certificate ที่ก๊อฟถือมาเนี่ย มันหมดอายุเพราะว่ามันใช้ได้แค่30วันหรือว่า1 เดือนนะครับพี่เฟ่ก็เลยลองตัดสินใจโทรไปที่ไทยเลยเบอร์02เบอร์
ใช่ใช่
call center เขานั่นแหละเพื่อขอข้อมูลก็ได้ข้อมูลมาว่าเราสามารถขอออนไลน์หรือขอกับเขาได้เลยผ่านทาง call center
อื
เพียงแค่ยืนยันตัวตนว่าแบบเป็นผมจริงๆนะบอกข้อมูลแบบวันเดือนปีเกิดเขาจะมีคำถามของเขาอะครับทาง call center เพื่อยืนยันว่าเราเป็นไม่ใช่
ม อืม อ่า
scammer เนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับแล้วก็
อ่าใช่
เขาก็หักค่าธรรมเนียมแค่100บาทออกจากบัญชีไอ้ไทยพาณิชย์เราที่เราฝากเงินเป็นออมทรัพย์ปกติเรานั่นแหละ
อืม อืม ค่ะ
แค่วันเดียวเท่านั้นอีเมลเด้งเข้ามาเขาส่งเป็นไฟล์
ค่ะ
PDF เข้ามาเลย
ตอนที่รออะหลังจากยื่นวีซ่าไปแล้วอะรอนานไหมแล้วคือการปรับวีซ่าเนาะจากท่องเที่ยวมาเป็นนักเรียนอะก็คือยังกังวลแทนหลายๆคนว่ามันจะยากไหม
อ่า อืม
ตุ๊ดซิดนีย์
เท่าที่ด้วยเคสตัวเองเนาะใช้เวลาเพียงแค่10วัน
อ่ะ หู
วีซ่า grant เลย
อุ้ยไวมาก
ใช่เร็วมาก10วันเท่านั้นเองบางคน auto grant ด้วยซ้ำใช่บางคน
อืม อืม
auto grant submit เอกสารไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ auto grant ออกมาเลยก็มีเหมือนกัน
อืมอันนี้คือเป็นการเชื้อเชิญเลยว่าอ่ะมาท่องเที่ยวก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนอย่างนี้เหรอ
อ่ะถ้าพี่เฟ่จะถามเลยว่าแบบ ถ้าทำแบบนี้มันจะง่ายกว่าไหมเหรอคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่การันตีเนาะว่าอันไหนง่ายง่ายกว่าหรือยากกว่าแต่ด้วยเคสผมรู้สึกว่า
โอกาสได้มากกว่าไหม อ่า อ่าอ่า อืม
อายุจะ35แล้ว
อ่า
ถ้าจะขอวีซ่าท่องเที่ยวมาเลยจากไทยอะณตอนนั้นนะถ้าจะทำคือเคยคิดมาก่อนหน้านี้ว่าจะทำแบบนั้นแต่พอ
จะขอนักเรียน
นักเรียนมาแต่แบบเอ๊ะ
อ่ะ พูดผิดนะคะคือจะขอจากนักเรียนมาจากไทยเลย
ใช่ซึ่ง น่าจะค่อนข้างที่จะยากหรือเปล่าเพราะว่าอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบมาเที่ยวแล้วรู้สึกแบบอยากจะอยู่ยาวขึ้นแล้วก็อยากจะเปลี่ยนวีซ่าเขาเรียกว่า
อืม อ่า
onshore หรือว่าเปลี่ยนภายในเนี่ยมาทำแบบเนี้ยก็จะสามารถมีโอกาสที่จะวีซ่าผ่านได้เช่นเดียวกัน
อืม อ่าโอเคอ่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะสำหรับใครหลายๆคนคือลองดูเนาะเพราะอย่างบางคนคือลองยื่นนักเรียนนะหลายรอบแล้วตั้งแต่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ผ่านด้วย
ใช่ ช่องทางหนึ่งนะครับ อืม อืม ใช่
condition ต่างๆคือบางครั้งเราก็ไม่รู้นะว่าอิมเขาหยิบ condition ไหนขึ้นมาเพื่อที่จะอนุมัติหรือว่าปฏิเสธเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ไม่มีใครรู้เลย
ใช่ไม่รู้จริงๆคือเราทั้งๆที่เราคิดว่าเตรียมเอกสารเตรียมตัวมาดีแล้วทุกอย่างแต่ก็
อันนี้ไม่มีใครรู้
fail อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะลองยื่น
อ่า ใช่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่มันสามารถทำได้นะครับตามเงื่อนไขวีซ่าที่เราได้รับ
อ่า
ตุ๊ดซิดนีย์
สำหรับใครเนาะที่อาจจะยังไม่ก็พูดถึงกลุ่มที่ยังไม่แน่ใจว่ามาแล้วจะอยู่ได้ไหมอาจจะขอเป็นเหมือนกอฟก็ได้
อืม
ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อน
อืม
แล้วลองมาดูก่อนมาอยู่ก่อนว่าเอ๊ะพอมาอยู่แล้วมันบางคนก็อาจจะ culture shock ก็ได้พอมาถึงแล้วรู้สึก homesick อยากกลับบ้านเลยไม่อยู่ต่อก็ได้ถ้าขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนมันก็ยังแบบถ้ามาแล้วไม่ชอบก็ยังกลับได้แต่ถ้ามาแบบนักเรียนหรืออะไรอื่นๆที่มันอยู่ยาวขึ้นแล้วลงทุนเยอะๆใช้เงินไปแล้วเยอะๆอย่างเงี้ยครับอาจจะตัดสินใจกลับบ้านไม่ได้แล้ว
อ่า
ลองมาเที่ยวก่อน
อืมใช่เพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวใช้เงินไม่เยอะ
อืม ใช่ใช้เงินไม่เยอะครับใช่แล้วก็
อืมประมาณเท่าไหร่นะคะยื่นท่องเที่ยวมาอันนี้พี่ไม่แน่ใจ
ค่าธรรมเนียมประมาณ3,000กว่าบาทนะครับแล้วก็ทำ
อืม
bio เก็บลายนิ้วมือเนาะ 700กว่า
อืม อืม
ตีกลมๆก็ประมาณสัก5,000อย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือไม่แพงเนาะกับการลงทุน
อันนี้ในกรณีที่ยื่นเองนะครับในที่ยื่นเองแต่ว่าถ้าเราใช้เอเจนต์
ค่ะ
แต่ละเอเจนต์ก็จะมีค่าบริการที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ต้องไปศึกษากันดูเนาะว่าที่ไหนถูกที่ไหนแพง
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้สปอนไม่เข้าก็เลยบอกไม่ได้
อ่าโอเค ตายแล้วถ้าสปอนเข้าควรจะบอกได้นะเออใครมีคำถามนะฮะที่มาสอบถามน้องก๊อฟได้เลย
<laughs> ถ้าสปอนเข้านี่จะเชียร์เต็มที่เลย ถามได้เลยว่ามีแฟนหรือยังโสดไหมเดี๋ยวไปต่อเนาะ
อ่า อะไรเงี้ยคำถามส่วนตัวเดี๋ยวทักหาในที่ Facebook เลยนะคะเดี๋ยวเอา Facebook แปะไว้ให้นะโอเควันนี้พี่ขอบคุณน้องก๊อฟมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ได้ครับพี่เฟ่ ครับยินดีมากๆครับพี่เฟ่
เดี๋ยวเราได้มาคุยกันในหัวข้ออื่นๆต่อไปในโอกาสต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับ สวัสดีครับ